ไขควงกระแทกของทาง Tigron ตัวนี้ ระดับที่ หนึ่ง คือ สี่สิบห้า นิวตันเมตร ระดับที่ สอง เนี่ย คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ระดับที่ สาม คือ หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตร โครงสร้างพลาสติก พวกนี้เป็นพลาสติก เอ บี เอส มอเตอร์เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ตัวของเขาจะให้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งจุดสาม แอมป์แบบนี้ สิบหกจุดแปด โวลต์ หนึ่งจุดสาม แอมป์ แต่ถ้าใครอยากได้แบตเตอรี่ที่แบบว่าเป็นแบตเตอรี่ตัวอัปเกรดขึ้นมา เดี๋ยวผมปักพิกัดตะกร้าให้เพิ่มเติม จะเป็นแบตเตอรี่ขนาด สอง แอมป์ สอง แอมป์ตัวนี้เป็นขนาด สิบ C rate นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้เป็นขนาด สาม C rate แล้วก็จะมีตัวชาร์จของเขามีอุปกรณ์หัวอะไรดอกของเขาเนี่ยแถมมาให้ด้วย ที่แท่นชาร์จอะไรก็มีมา อ่ะเดี๋ยวผมเอาประกอบ งานดี งานดีดีมากๆ ผมบอกเลยงานดีมากๆ คือวัสดุแบบทำออกมาได้ดูดีเลย ไฟตรงนี้ก็บอกสถานะแบตเตอรี่ชัดเจน มีไฟ แอล อี ดี ส่องในที่มืด กรณีที่ต้องอยู่ในที่มืดๆ ต้องได้ขันอะไรพวกนี้ เดี๋ยวผมมาลองใช้งานลองดู ผมจะขันเข้าให้ดู ผมจะเอาแรงสุดเลยนะ เบอร์สาม หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ผมจะขันตรงนี้ให้ดู ดูดิ คือขนาดจมไปแล้วนะ สุดไปแล้ว คือยังฟรีต่อกำลังยังคงอยู่แบบมีแบบเหลือๆ เอาตัวนี้ โอ้ผมบอกเลยว่า แรงจริง แรงจัง บอกเลย แนะนำเลยครับ เจ้าตัว Tigron ตัวนี้ครับ ไขควงกระแทกของทาง Tigron ใช้งานดีจริง แรงจริง